ครับยาเสพติดก็ยังต้องติดตามกันอยู่นะครับผมกับรองนายกภูมิธรรมครับย้ำเดินหน้าแผน SEAL STOP SAFE ปราบปรามยาเสพติดทั่วประเทศใช้กลไกมหาดไทยประชาชนร่วมกันขับเคลื่อนครับ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในรายการโอกาสไทย ทางสถานีโทรทัศน์ NBT 2 HD ถึงความคืบหน้าการดำเนินนโยบายปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาล ผ่านปฏิบัติการ SEAL STOP SAFE โดยเน้นการป้องกันยาเสพติดตามแนวชายแดน ควบคู่กับการกวาดล้างเครือข่ายในประเทศอย่างเข้มข้นนั่นเองครับ
ค่ะทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะในด้านของกำลังคนค่ะ รัฐบาลจึงมุ่งใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทยเป็นแกนหลัก ตั้งแต่ระดับผู้ว่าราชการนะคะไปจนถึงนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบซึ่งก็มีจิตอาสามากกว่า 700,000 คนด้วยกันนะคะทั่วประเทศเนี่ยเพื่อที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่อย่างทั่วถึง นอกจากนี้ก็ยังกล่าวถึงความร่วมมือจากประชาชนในการแจ้งเบาะแส ซึ่งช่วยให้สามารถจับกุมยาเสพติดได้จำนวนมากในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรี รวมถึงการขยายผลความร่วมมือกับตำรวจสากล เพื่อที่จะปราบปรามเครือข่ายข้ามชาตินายภูมิธรรมเวชยชัยย้ำว่ารัฐบาลนั้นจะดำเนินมาตรการอย่างจริงจัง โดยจะหา ค้นหาในเรื่องของผู้เสพนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะบำบัดรักษาคืนคนดีสู่สังคม แล้วก็ผู้ค้านะคะ โดยหากพบเจ้าหน้าที่ละเลยหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด อันนี้ก็จะมีการดำเนินการลงโทษทันทีด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงมีการสั่งย้ายออกนอกพื้นที่และใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด พร้อมกับเตรียมยกระดับการดำเนินงานสู่ระยะที่ 2 และระยะที่ 3 ของแผน Self Stop Safe นะคะ เพื่อที่จะให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นทั้งนี้เองก็ได้มีการสั่งการให้มีการขยายการดำเนินงานจากพื้นที่ 14 จังหวัดชายแดน ครอบคลุมถึงกรุงเทพมหานครและอีก 76 จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อสร้างกลไกที่เข้มแข็ง มั่นใจว่าหากทุกภาคส่วนนั้นร่วมมือกันอย่างจริงจังนะคะ ก็จะสามารถยับยั้งปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน